อรุณสวัสดิ์ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยนอนม่วน ผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่นี่คือรีสอร์ทเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ครับ เดินข้ามขัวเหล็กไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ อันนี้ออกจากด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน ก็ถือว่าสะดวกสบายครับผม มีเปลให้นอนด้วยนะครับ มีมนุษย์น้อย2ตัวมารอแต่เช้าเลย อันนี้เดี๋ยวพาทัวร์นะ อันนี้เป็นพื้นที่ของรีสอร์ทนะครับ กิ๊บเก๋มากนะครับ ดูแบบธรรมชาติร่มรื่นนะครับ เงียบสงบและก็เย็นสบายดีด้วยนะครับ ตัวอาคารบางตึกนะ ก็คือยกสูงเหมือนบ้านทรงไทยเก่าๆนะครับผม ก็ใต้ถุนก็จะมีชิงช้ามีแคร่ให้นั่ง บรรยากาศดีครับ อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านให้พักนะครับ นี่บ้านหลังใหญ่ตรงนี้ คืนนี้เต็มนะครับ ห้องผมเป็นห้องสุดท้ายที่อยู่ ก็คืนละ 1,200 บาท นี่จะเป็นใต้ถุนบ้านนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆ ก็มีคนเช่าเต็มตลอดที่พี่เขาพูดเนาะ เผื่อใครสนใจมานะครับ ตรงนี้ข้ามขัวเหล็กมาแป๊บเดียว โอเค บรรยากาศดีมากครับ ดูมีแคร่ใต้ถุนไปดูด้านหน้า ไปดู reception กันนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนรวม นี่ก็จะเป็นโซนเก็บของ แล้วก็อันนี้เป็นโซนชากาแฟนะครับ กับน้ำร้อน อันนี้เป็นโซนล็อบบี้ นั่งเบาๆ ชิลๆ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ตรงนี้ ก็นี่คือบ้านน้อยนอนม่วนนะ ลานจอดรถอยู่ด้านหน้านะครับ อากาศเย็นสบายมาก นี่ ส่วนถนนเส้นนี้จะออกไปที่ร้านขนมปังแดงนะครับ อันนี้จะไปด้านหลังไปโซน เขาเรียกว่าอะไร ขัวเหล็ก ดูกระเป๋าหน้าหนึ่งนะครับ นี่หนักน่าจะ20กิโล อันนี้หนักอีก4-5กิโล อันนี้อีก2กิโล
แล้วกระเป๋าสตางค์
กระเป๋าอยู่ในนี้ไง
2 กรัม
สุดยอด เราก็จะเดินทางกัน
ไปไหนมาแต่เจ้า
เพิ่งเช็คเอาท์จากโรงแรมเจ้า วิถีชีวิตของนักท่องเที่ยวนะครับผม เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อากาศตอนเช้าหนาวมากครับ แล้วก็ วันนี้เราจะบินไปที่ ภูเก็ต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  ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะเจ้า เราจะไปสนามบิน โอ้ ตุกตุกนั่งตุกตุกเที่ยวตอนเช้า อากาศเย็นสบายเลยเนาะ
จบทริปเชียงใหม่ในระยะเวลา 1 วันนะครับ คือบินจากหลวงพระบางมาลงเชียงใหม่แล้วก็นอนกับหลาน 1 คืน เที่ยวนิดหน่อยในไนท์บาซ่านะครับ แล้วก็ในเมือง ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นครับผม คิดถึงหลาน 2 คน แล้วเราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดภูเก็ตครับ ถึงภูเก็ตโดยสวัสดิภาพครับทุกคน แล้วเราก็จะ ไปเที่ยวกันต่อนะครับ สวัสดีภูเก็ต
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากลับถึงสนามบินภูเก็ตแล้ว การเดินทางของเรา สิ้นสุดละ ยังสิ ยังต้องไปต่อ มันสนุกนะ การเดินทางแบบนี้ เดี๋ยวเรา ไปลุยกันต่อนะครับผม มีรถมารอรับละ นำโชค เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถนะเจ้า โอเค ไปกัน ตอนนี้มาถึงแล้วนะเริ่มหารถอยู่ รถอยู่ไหนไม่รู้ หาคนมารับก่อน รถจอดอยู่ตรงข้ามอเมซอน ไม่ครับ มีรถมาแล้วครับ
รถน่าจะจอด แถวโน้นอ่ะจำไม่ได้แล้วเนี่ยใต้ตรงนี้แหละอุ้ยเย็นเชีย
ถึงบ้านแล้วดีใจ
นี่แดดดีนะ
อะไรนะดี
แดด
โอเค
เดี๋ยวนี้หูไม่ค่อยดีนะ
โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่